ไม่ลดด้วย <laughs> นี่ก็ยักคิ้วไปที ซ้ายขวาซ้าย ทุกคนในด้อมรู้ครับ มาเลยมาติดตามลุงหน่อย เดี๋ยวเผื่อลุงเหงา เงี้ย ไม่ร้อนจ้ะคุณนัท คุณป้า ขอบคุณครับ ถึงแล้วครับคุณตัวอะไรมันนะ คุณแพรสวัสดีจ้ะ พี่อุมาติดตามด่วน ขอบคุณระบบติงนะ คุณพลอยเข้ามาในโอเปนแชทบ้านเขียวมีคนเข้าด้อมเต็มเลย ขอบคุณจากใจเลยนะ ดำดงติดถั่วซะแล้วครับ ไปดูที่หน้าโปรไฟล์ลุงอะเนี่ยตอตอเนี่ย เรื่องเล็กมากเลยที่ลุง ลุงไม่ถือว่าเป็นการแก้บนอะไรหรอกนะ ลุงถือว่า เป็นคอนเทนต์ที่ดีที่ทุกคนมาแนะนำลุงในไลน์นั้นนะ แล้วก็ พิสูจน์ให้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งนะว่า ระบบน้องนุ่นเนี่ย เอฟ ซี น้องนุ่นเนี่ย ของแท้ ลุง ก็ทำแบบของแท้เหมือนกัน สวัสดีคุณทิพย์ครับ คุณสังวาน เอฟ ซี หมุดปราการ เอ่อพิมพ์ Open Chat แอป เขียว พิมพ์ไปว่าคนของลุงโจ้นะครับพี่อุ มาเลยครับ ลุงและทุกคน รอ สวัสดีครับพระเอกหน้ารอ พูดเกินไป นี่ลุงเอง เดี๋ยวลุงก็เขินมุดดินหรอก น้องโจนิสัยดีมาก ก็ พี่ตุ๊กตาก็ดี กับลุง ทุกคนในช่องก็ดีกับลุง พี่แหม่มมาดีครับ มันผ่าใจมาดูกันไม่ได้แต่ใช้การเวลาดูกันได้ครับ รอลุงรับนะคะขอเข้าร่วมไปแล้วเออ ขออนุญาตนิดนึงนะถ้าใครที่เข้าด้อมนะครับ ในโปรไฟล์อ่ะ ใช้รูปจริงได้ไหมนะ อย่าใช้รูปการ์ตูนนะ ถ้าอยากเข้าจริงต้องใช้รูปจริง นะครับ ลุงขอแค่นั้นเอง คุณคอปเตอร์ลุงเต้นแซบกัน นี่พี่ปุ้ยบอกว่า ทุกคนในบ้านยินดีต้อนรับมากๆครับ มากๆถึงมากที่สุด ด้อมลุงอ่ะ ขอแค่ด้วยความดีและเติบโตไปด้วยกันครับ อย่าคิดว่า มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งไม่อยากพูดว่ะ ไม่เอาดีกว่า